สวัสดีครับผู้ฟังทุกคนที่รักในเรื่องเล่าเสียงขวัญ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมอดอเล่าเรื่องผี ที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับเรื่องราวที่หาคำอธิบายไม่ได้ วันนี้เรามีผู้เล่าคนใหม่ที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์ที่น่าขนลุก เรื่องของห้องเช่าที่ราคาถูกผิดปกติ และความลับดำมืดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ขอต้อนรับน้องเบลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่มอดอ สวัสดีค่ะ คนฟังทุกคน
เสียงน้องเบลฟังแล้วยังหวาดกลัวอยู่นะครับ เรื่องที่จะเล่าวันนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วค่ะ ตอนที่เบลเรียนปี สาม คณะบริหารธุรกิจ ที่จริงแล้วเบลยังอยู่ในห้องนั้นอยู่เลยค่ะ แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
โอ้โห ยังอยู่ในห้องเดิม งั้นเรื่องนี้ยังไม่จบสินะครับ ขอให้น้องเบลเล่าตั้งแต่ต้นได้เลยครับว่าไปเจอห้องนี้ได้ยังไง
ค่ะ เบลจำได้แม่นมากเลยค่ะ เป็นวันจันทร์ที่ สิบห้า มีนาคม เบลกำลังนั่งเครียดกับค่าหอพักที่แพงมาก เดือนนั้นแม่ป่วย เข้าโรงพยาบาล เบลเลยต้องช่วยส่งเงินค่าหอให้น้อง พอดีเห็นโพสต์ในกลุ่ม Facebook เรื่องหาห้องเช่า เบลเห็นโพสต์ที่เขียนว่าห้องเช่าใหม่ ใจกลางเมือง เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ครบครันทุกอย่าง ใกล้ บี ที เอส เดินแค่ ห้า นาที รีบโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด ป้าแป้ง
เอ๊ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใจกลางเมืองใกล้ บี ที เอส นี่มันถูกผิดปกติมากแล้วเนี่ย ปกติแล้วห้องใกล้ บี ที เอส ต้องหมื่นกว่าแน่
ใช่ค่ะ เบลก็คิดแบบเดียวกัน แต่เพราะว่าเหนื่อยกับการหาห้องมาก เบลเลยโทรไปลองดู พอสายติดป้าแป้งรับสาย เสียงฟังดูใจดีมาก อ่อนหวานน่ารักมาก ป้าแป้งบอกว่า อ้อ ลูก ป้าอยากช่วยเด็กดีๆ ที่มีปัญหาเรื่องเงิน ป้ารอแล้วนะคะ มาดูห้องได้เลย วันนี้ว่างไหม
ๆ อะไรเนี่ยป้าแป้งนี่ใจดีเป็นพิเศษนะ ยุคนี้คนใจดีแบบนี้หาได้ยากแล้วนะ
ค่ะ เบลก็คิดแบบนั้น เลยนัดไปดูห้องเย็นวันนั้นเลยค่ะ พอไปถึง โอ้โห พี่มอดอ ห้องนั้นมันสวยมาก อพาร์ตเมนต์ห้าชั้นสีขาวสะอาด มีลิฟต์ มีรปภ ดูเหมือนคอนโดธรรมดาเลย ป้าแป้งออกมารับหน้าลิฟต์ เป็นป้าผู้หญิงอายุประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ผิวขาว ใส่เสื้อผ้าสีขาว ดูดีมากค่ะ ยิ้มแป้น ตาโตใสๆ
อืม ฟังดูน่าประทับใจนะ แล้วห้องเป็นยังไงบ้าง
ห้องอยู่ชั้น สาม ห้องเลข สามศูนย์สี่ พอป้าแป้งเปิดประตู เบลตกใจมาก ห้องใหญ่มาก ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตรม มีเตียงนอนใหญ่ สวยมาก ผ้าปูสีขาว โซฟาสีครีม โต๊ะทำงานไม้สักแท้ ทีวี สี่สิบ นิ้ว เครื่องปรับอากาศใหม่เอี่ยม ตู้เย็นใหม่ ที่สำคัญที่สุดคือห้องน้ำใหญ่มาก มีอ่างอาบน้ำและฝักบัว แยกกัน
ว้าว ห้องแบบนี้ หนึ่งพันห้าร้อย เอาจริงๆ น่าสงสัยนะเนี่ย น้องเบลไม่ได้คิดอะไรบ้างเหรอ
คิดค่ะ เบลก็ถามป้าแป้งตรงๆเลยค่ะ ป้าคะ ทำไมถูกแบบนี้เหรอคะ ป้าแป้งก็ยิ้มยิ้มบอกว่าจริง ๆ แล้วป้าเก็บค่าห้องเดือนละ แปดพัน นะลูก แต่ป้าอยากช่วยเด็กนักศึกษา ป้าไม่ค่อยขาดแคลนอะไร ได้บุญมากกว่าค่ะ แล้วก็ยิ้มให้เบล เบลรู้สึกซึ้งมากค่ะ นึกในใจว่าเจอคนใจบุญจริง
แล้วป้าแป้งมีเงื่อนไขอะไรไหมอย่างว่าห้ามทำนู่นนี่
ๆ มีค่ะ แต่ฟังดูธรรมดามากค่ะ ป้าบอกว่า ลูกจ๋าป้ามีข้อตกลงนิดนึงนะ ห้ามเปิดแอร์หลังเที่ยงคืนค่ะ เพราะค่าไฟแพง แล้วก็ห้ามแขวนผ้าสีแดงในห้องนะคะ ป้าไม่ชอบสีแดง แล้วก็อย่าออกจากห้องตอนตีสามนะลูกเพื่อความปลอดภัย
อืม ข้อห้ามเหล่านี้ฟังดูแปลกๆนะ โดยเฉพาะเรื่องสีแดงกับตีสาม แต่ก็ยังพอยอมรับได้
ใช่ค่ะ เบลก็คิดแบบนั้น แค่เงื่อนไขง่ายๆกับค่าห้อง พันห้าร้อย ถูกมากเลยค่ะ เบลก็ตกลงทันที ป้าแป้งดีใจมาก ให้เบลย้ายเข้ามาเลยในวันนั้น ไม่ต้องวางเงินประกัน
ไม่ต้องประกัน เอาจริงๆ ป้าคนนี้ใจดีเกินปกติไปหน่อยนะนะ แล้วพอไปอยู่จริง ๆ เป็นยังไงบ้าง
สัปดาห์แรกดีมากเลยค่ะที่มอดอ ห้องสะอาด เงียบสงบ นอนหลับสบาย เรียนหนังสือได้สบายใจ เบลคิดว่าโชคดีจริง ๆ ที่ได้เจอป้าแป้ง แต่แล้วเหตุการณ์แปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่สองค่ะ
โอเคมาแล้ว เล่าให้ฟังหน่อยครับ เริ่มจากอะไรก่อน
เริ่มจากเรื่องฝันค่ะ เบลเริ่มฝันแปลกๆทุกคืน ฝันเห็นเด็กผู้ชายอายุประมาณ ห้าหก ขวบ ผมสั้น ใส่เสื้อยืดสีขาว กางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน นั่งอยู่มุมหนึ่งของห้อง ร้องไห้อยู่ตลอดเวลา เบลพยายามเข้าไปหา แต่ยิ่งเดินไปใกล้เด็กคนนั้นก็ยิ่งห่างออกไป เหมือนกับเดินถอยหลังแล้วก็หายไปในความมืด
ได้ยินแล้วขนลุกเลยนะ เด็กในฝันนั้นดูเหมือนจะต้องการบอกอะไรบางอย่าง
ใช่ค่ะ เบลก็รู้สึกแบบนั้น แต่ยิ่งไปกว่านั้น เบลเริ่มฝันเห็นเด็กคนเดิม แต่อายุเปลี่ยนไปค่ะ บ้างก็เป็นวัยรุ่น สิบสามสิบสี่ ปี บ้างก็เป็นหนุ่มๆ อายุ ยี่สิบ กว่าๆ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือใบหน้าเศร้าโศกเหมือนเดิม ตาที่ดูเหมือนต้องการความช่วยเหลือ
นี่มันผิดปกติแล้วนะ ฝันแบบนี้ทุกคืนเหรอ
ทุกคืนเลยค่ะ
โอ
แล้วที่แปลกคือ
้
ตื่นขึ้นมาทุกครั้ง เบลจะรู้สึกเหนื่อยมาก เหมือนไม่ได้นอนเลย
อืม
ผิวหน้าซีด ผอมลงเห็นได้ชัด แล้วก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆ ในชีวิตจริงด้วยค่ะ
หืม
เช่นของที่วางไว้จะเปลี่ยนที่ โดยเฉพาะของสีแดง เสื้อผ้าสีแดงที่เบลแขวนไว้ในตู้ จะไปอยู่ใต้เตียงเอง
เฮ้อ ของเคลื่อนที่เอง แล้วเสียงแปลกๆ มีไหม
มีค่ะ โดยเฉพาะช่วงเที่ยงคืนถึงตีสาม จะได้ยินเสียงเดินไปมาบนเพดาน เสียงเก้าอี้ถูกลาก เสียงประตูเปิดปิด แต่พอเบลลุกขึ้นไปดู ก็ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
ที่น่ากลัวที่สุดคือ
เสียงเคาะประตูตอนตีสามตรง เคาะสามทีเหมือนเดิมทุกคืน
เนี่ย
ต๊อก ต๊อก ต๊อก
เฮ้ยเคาะประตูตีสามแล้วเปิดดูไหม
ไม่เปิดค่ะ เบลนึกถึงคำของป้าแป้งที่บอกห้ามออกจากห้องตอนตีสาม เบลเลยไม่เปิดประตู แต่จะแอบดูผ่านรูส่องมองค่ะ
เห็นอะไรไหม
ความมืดสนิทค่ะ แต่มีเงาร่างคนยืนอยู่หน้าประตู ร่างสูงสูงมีแต่เงาดำๆ เบลมองไม่ชัดเจน แต่รู้สึกว่าร่างนั้นกำลังมองมาที่ตัวเบลผ่านรูส่องมอง
ขนลุกแล้ว แล้วหลังจากนั้นเป็นไง
หลังจากยืนประมาณ สิบ นาที ร่างนั้นก็หายไปค่ะ เบลจะรอจนแน่ใจแล้วถึงจะไปนอน แต่จะนอนไม่หลับค่ะนั่งตื่นจนเช้า
แล้วไปขอความช่วยเหลือจากใครไหม หรือปรึกษาป้าแป้ง
เบลโทรไปหาป้าแป้งค่ะ ตอนแรกป้าฟังดูเป็นห่วงมาก ถามว่าเบลสบายดีไหม นอนหลับสบายไหม แต่พอเบลเล่าเรื่องเสียงแตกๆเรื่องเคาะประตูให้ฟัง ป้าแป้งเงียบไปสักพัก แล้วถามว่าลูกเปิดประตูออกไปไหมคะ
หือ
เบลบอกว่าไม่ได้เปิด ป้าแป้งก็โล่งใจแล้วบอกว่าดีแล้วลูกอย่าเปิดนะคะ เดี๋ยวผีเข้าบ้านได้ ป้าจะไปทำบุญให้แก้เคล็ด
ป้าแป้งรู้เรื่องผีในอาคารด้วยเหรอ
น่าจะรู้ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เบลโทรไปหาป้าแป้ง อาการเหล่านั้นก็หายไปประมาณสองสัปดาห์ เบลก็โล่งใจนึกว่าป้าไปทำบุญมาจริงๆ แต่แล้วสิ่งที่ประหลาดกว่าเดิมก็เกิดขึ้นค่ะพี่มอนดอ
ขนลุกแล้วเกิดอะไรขึ้น
ชีวิตของเบลเริ่มดีขึ้นแบบผิดปกติค่ะพี่มันดอเบลไปสมัครงานพาร์ทไทม์ที่ร้านกาแฟใกล้มหาวิทยาลัย
อือฮึ
เจ้าของร้านชอบเบลมาก จ้างทันที ค่าแรง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อชั่วโมง ซึ่งสูงกว่าปกติ
หืม
หลังจากนั้นไม่กี่วัน เบลก็ได้เจอกับพี่นิวค่ะ เป็นรุ่นพี่คณะวิศวะ หล่อ ดี มีรถ เขาเดินเข้ามาทักเบลในห้องสมุด เขาบอกว่ามองเห็นเบลและรู้สึกประทับใจ
ฮะ เอ้า ชีวิตดีขึ้นแบบรวดเร็วจัง
ใช่ค่ะ แล้วมีเหตุการณ์ดีๆ ต่อเนื่องอีก เบลได้ทุนการศึกษาจากมหาลัย ห้าหมื่น บาท
หืม
แม้ว่าผลการเรียนเบลจะปกติมากๆ อาจารย์ที่เบลไม่ค่อยถนัดเริ่มให้คะแนนดี โครงงานที่ทำไปได้รางวัลชนะเลิศประกวดระดับมหาลัย
หืม
ทุกอย่างมันดีเกินกว่าจะเป็นจริงค่ะ
นี่แปลกนะ จากชีวิตที่มีปัญหาเรื่องเงิน กลับกลายเป็นดีไปซะหมดเลย แล้วมีอะไรแปลกๆในช่วงนั้นไหม
มีค่ะ เบลรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไป เดิมเบลเป็นคนขี้อาย พูดน้อย แต่ช่วงนั้นกลายเป็นคนชอบพูด มีเสน่ห์มากขึ้น คนรอบข้างชอบอยู่ใกล้เบล แต่ที่แปลกคือ ฝันเรื่องเด็กผู้ชายคนนั้นไม่หายไป กลับรุนแรงมากขึ้น
อืม
เบลเริ่มฝันเห็นเขาเป็นหนุ่มหน้าตาดี สวมสูท แต่เศร้าโศกมากๆ แล้วร้องไห้ ในฝันเขาจะพยายามเข้ามาหาเบล มือเขาเย็นมาก เบลแทบไม่สามารถหายใจได้ เวลาเขาแตะต้องตัวเบล
เดี๋ยวฝันแบบนี้บ่อยไหม
ทุกคืนค่ะ แล้วยิ่งรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เบลเริ่มตื่นขึ้นมาแล้วเหนื่อยอย่างที่บรรยายไม่ได้เหมือนวิ่งมาราธอน ผิวหน้าซีดลงน้ำหนักลดลงเห็นได้ชัด แต่คนรอบข้างกลับชมว่าเบลดูดีขึ้น มีเสน่ห์มากขึ้น
เฮ้อ คนอื่นเห็นว่าน้องดูดีขึ้น แต่ตัวน้องเองรู้สึกไม่สบาย นี่มันแปลกแล้วนะ
ใช่ค่ะ แล้วเหตุการณ์เนี่ยทำให้เบลเริ่มตั้งคำถาม แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เบลเริ่มสงสัยจริงจังค่ะ วันหนึ่งเบลกำลังจะออกไปเรียนตอนเช้า แล้วเจอป้าคนหนึ่งที่เบลไม่เคยเจอมาก่อนอยู่หน้าลิฟต์ ป้าคนนั้นดูป้าแป้งแล้วหน้าแปลกใจมาก ป้าคนนั้นเดินเข้ามาใกล้แล้วถามว่าคุณแป้งใช่ไหมคะ
ฮะ
ป้าแป้งตอบรีบๆว่าเปล่าค่ะ คุณคงจำคนผิด แล้วก็รีบเดินเข้าลิฟต์ไป
ป้าแป้งปฏิเสธตัวเอง นี่เป็นอะไรของเธอ
ป้าคนนั้นดูงงมาก เธอตะโกนตามไปว่า คุณแต้ง หนูน้องสาวคุณโชค คุณทำไมทำเป็นไม่รู้จักหนู เสียงนี้ทำให้เบลตกใจ คำว่าน้องสาวคุณโชคทำให้เบลนึกถึงบางสิ่งบางอย่าง เพราะพ่อของเบลชื่อโชคค่ะ
อ๋อ พ่อน้องเบลชื่อโชคด้วย นี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าเนี่ย
เบลก็คิดแบบนั้น แต่เริ่มรู้สึกแปลกๆ เลยลงไปถามป้าคนนั้นต่อ ป้าเธอบอกว่า หนูรู้จักแป้ง น้องสาวของโชคหนุ่มแถวนี้ เมื่อก่อนรู้จักกันดี แต่พอโชคหนุ่มตาย แป้งก็เปลี่ยนไป
เบลตกใจมาก เลยถามต่อว่า โชคหนุ่มตายเหรอคะ ตายเมื่อไหร่
ตายแล้วเกือบปีหนึ่งเป็นโรคมะเร็งตับ แต่แปลกที่ก่อนหน้านั้นไม่เคยป่วยเลย ป่วยแล้วก็ตายเร็วมาก เหมือนมีคนสาปแช่ง
โชคตาย แล้วโชคคนนี้เกี่ยวข้องกับพ่อน้องเบลได้ไงบ้างอะ
เบลกลับไปห้องแล้วโทรถามแม่ค่ะ แม่ครับ พ่อเคยมีเพื่อนชื่อโชคไหมครับ อยู่แถวนี้ แม่เงียบไปนานแล้วถามกลับว่า เธอไปรู้ได้ไง เธอไปเจอใครแถวนั้น เบลเล่าเรื่องป้าคนนั้นให้แม่ฟัง แม่เงียบอยู่นานมาก แล้วถามว่า เธออยู่ห้องเลขอะไร ห้องสามศูนย์สี่ครับแม่ แม่ร้องลั่น อะไรนะ ห้องสามศูนย์สี่ เธอต้องย้ายออกจากห้องนั้นเดี๋ยวนี้
เกิดอะไรขึ้น
แม่เล่าให้เบลฟังว่า โชคคนนี้เป็นเพื่อนรักของพ่อตอนเป็นหนุ่ม เรียนจบมาด้วยกัน แต่โชคเป็นคนรวย มีธุรกิจ ส่วนพ่อเป็นคนจนทำงานเงินเดือน เมื่อ ยี่สิบสาม ปีก่อน พ่อกับโชคไปเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ต มีเหตุการณ์เกิดขึ้น โชคเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ พ่อกลับมาคนเดียว
อุบัติเหตุรถยนต์ แล้วพ่อน้องเบลไม่เป็นอะไรเหรอ
แม่บอกว่าพ่อบาดเจ็บแต่ไม่รุนแรง แต่หลังเหตุการณ์นั้นพ่อเปลี่ยนไปมาก เงียบขรึม ไม่ค่อยพูดเรื่องโชค ถ้าใครถามพ่อจะหงุดหงิดมาก แล้วที่แปลกคือหลังจากโชคตาย ธุรกิจของโชคที่เคยล้มเหลว ก็เริ่มดีขึ้น พ่อได้ทำงานในบริษัทที่โชคเป็นหุ้นส่วน จนกลายเป็นคนมีเงิน
เหตุการณ์นี้มันน่าสงสัยแล้วนะ เพื่อนตายแล้วได้ประโยชน์จากการตาย
ใช่ค่ะ แล้วแม่ยังบอกอีกว่า ลูกแม่เคยได้ยินพ่อพูดเซ็งๆตอนเมาว่า โชคน่ะ เขาไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ แต่แม่ถามก็ไม่ยอมเล่า เบลเริ่มขนลุกแล้วค่ะพี่มอดอ เลยถามแม่ต่อว่า แล้วพ่อเป็นไงบ้าง ก็อยู่ปกติ แต่เมื่อปีก่อน พ่อเริ่มป่วยแปลกๆ เป็นโรคมะเร็งตับ แล้วตายไปแล้วเมื่อแปดเดือนนี้แหละ
พ่อน้องเบลก็ตายเหมือนโชค ป่วยเป็นมะเร็งตับเหมือนกัน นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วนะ
ใช่ค่ะ เหมือนกันทุกอย่าง แม่ก็สงสัยเหมือนกัน แม่เลยบอกให้เบลย้ายออกจากห้องนั้นทันที แต่เบลอยากรู้ความจริง เลยใช้เวลาค้นคว้าต่อ เริ่มจากไปหาข้อมูลเรื่องโชคคนที่ตาย
ค้นเจออะไรบ้าง
เบลไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต พบว่าโชคคนที่ตายมีชื่อเต็มว่า โชค สุขสันต์เป็นนักธุรกิจหนุ่ม อายุ ยี่สิบสอง ปีตอนเสียชีวิต สิ่งที่น่าสนใจคือ โชคไม่ได้ตายที่ภูเก็ตตามที่พ่อบอก แต่ตายที่กรุงเทพในห้อง สามศูนย์สี่ ของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นี่เอง
ตายในห้องเดียวกับที่น้องอยู่ แล้วเขาตายด้วยสาเหตุอะไร
ข่าวเก่าบอกว่าโชคตายด้วยโรคหัวใจ พบศพในสภาพนั่งอยู่โต๊ะทำงาน แต่ที่แปลกคือโชคไม่เคยมีประวัติโรคหัวใจมาก่อน แถมยังหนุ่มแรงดี แล้วในข่าวนั้นระบุว่าคืนที่โชคเสียชีวิต มีเพื่อนมาเยี่ยม ชื่อจิตใจดี นี่แหละชื่อจริงของพ่อเบล แต่พอตำรวจมาตรวจสอบ จิตบอกว่าไปเจอโชคแล้วกลับไปก่อนโชคตาย
นี่มันชัดแล้วว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แล้วน้องเบลรู้สึกไงตอนอ่านข่าวนี้
ขนลุกมากค่ะ แล้วก็เริ่มเข้าใจว่าทำไมเบลถึงเจอป้าแป้ง ผู้ใจบุญแสนดีที่ให้เช่าห้องราคาถูกในห้องที่โชคตาย เบลเลยนั่งคิดทบทวนว่าป้าแป้งเป็นใครทำไมถึงต้องการให้เบลมาอยู่ห้องนี้ แล้วเหตุการณ์ดีๆที่เกิดขึ้นกับเบลมันคืออะไร
น่าจะเป็นแผนร้ายอะไรสักอย่างแล้วล่ะ แล้วตัดสินใจไงต่อ
เบลตัดสินใจสอหาความจริงต่อค่ะ โดยเริ่มจากไปถามคนแถวนี้เรื่องป้าแป้ง พอไปถามป้าขายส้มตำข้างล่าง เธอบอกว่า ป้าแป้งเนี่ยนะ น่าสงสาร ลูกชายตายไปเกือบปี ป้าอยากฟื้นคืนชีวิตลูก พยายามทำทุกอย่าง ป้ามีลูกชายตายเหรอคะ ใช่ แต่ไม่ใช่ป้าแป้ง ป้าแป้งเป็นน้องสาว ลูกที่ตายเป็นลูกพี่ชายป้า นั่นแหละโชคหนุ่ม
โอ้โห ป้าแป้งเป็นน้าของโชค แล้วเธอพยายามฟื้นคืนชีวิตลูกชายพี่
ใช่ค่ะ และป้าขายส้มตำยังบอกอีกว่า ป้าแป้งไปหาหมอผี หมออาคมมากมาย เพื่อจะเรียกวิญญาณลูกกลับมา เพราะโชคหนุ่มตายแบบไม่ยอมใจมีเรื่องค้างคาใจมาก
เรื่องค้างคาใจอะไรเหรอครับ
ไม่รู้จ้ะ แต่ป้าแป้งยอแต่บอกว่า คนที่ทำร้ายลูกยังอยู่ แล้วยังได้ดีจากการตายของลูกอีก ลูกเลยไม่ยอมไปไหน
น่าจะหมายถึงพ่อน้องเบลแล้วล่ะ คือโชคโกรธพ่อน้องเบลที่ฆ่าเขา แล้วยังได้ประโยชน์จากการตายของเขาอีก
เบลก็คิดแบบนั้นค่ะ แล้วก็เริ่มเข้าใจว่าทำไมเบลถึงฝันเห็นโชคตลอด โชคพยายามจะติดต่อกับเบลเพื่อเล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้น เบลเลยตัดสินใจทำสิ่งที่เสี่ยงค่ะ คือการอยู่ในห้องตอนตีสามแล้วเปิดประตูให้โชค เพื่อฟังเรื่องราวจริงจากโชค
หยุด อันตรายมาก แล้วทำจริงเหรอ
ทำค่ะ คืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เบลเตรียมตัวพร้อมแล้วนั่งรอหน้าประตู พอได้ยินเสียงเคาะประตู ต๊อกต๊อกต๊อก เบลก็เปิดประตูออกไป
เห็นอะไร
เห็นโชคค่ะ เป็นหนุ่มหล่อๆ อายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ปี สูงสูง ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว กางเกงสีดำ แต่หน้าตาเศร้าโศกมาก ตาแดงเหมือนร้องไห้มานาน โชคมองเบลแล้วยิ้มอย่างโล่งใจ แล้วพูดว่า ในที่สุดก็มีคนยอมฟังเสียงผม ผมรอมานานแล้ว
ได้ยินเสียงโชคจริง ๆ เขาพูดอะไรบ้าง
โชคเล่าเรื่องจริงให้เบลฟังค่ะ เขาบอกว่า คืนที่ผมตาย พ่อของเธอมาหาผม เขามาขอให้ผมลงทุนธุรกิจใหม่ที่เขาคิดไว้ ผมตอบตกลงเพราะเราเป็นเพื่อนรักกัน แต่แล้วพ่อเธอเอายาพิษใส่น้ำที่เขาให้ผมดื่ม ผมตายด้วยยาพิษไม่ใช่โรคหัวใจ หลังผมตายพ่อเธอไปปลอมเอกสาร ใช้ชื่อผมขอกู้เงินจำนวนมหาศาล แล้วนำเงินนั้นไปลงทุนธุรกิจจนกลายเป็นคนรวย เขาใช้ชีวิตที่ควรจะเป็นของผม ใช้เงินที่ได้มาจากการฆ่าผม
ชัดแล้ว พ่อน้องเบลฆ่าโชคเพื่อเอาเงิน แล้วโชคอยากแก้แค้น
ใช่ค่ะ โชคบอกต่อว่า ผมพยายามแก้แค้นพ่อเธอมา ยี่สิบสอง ปี ทำให้เขาป่วยเป็นโรคมะเร็งตับเหมือนที่เขาทำกับผม เขาตายไปแล้วเมื่อ แปด เดือนก่อน แต่ผมยังโกรธอยู่ เพราะเขาใช้ชีวิตที่ดีมา ยี่สิบสอง ปีด้วยเงินที่ได้จากการฆ่าผม เขาได้มีครอบครัวมีลูกใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ส่วนผมต้องตายทั้งๆที่อายุแค่ ยี่สิบสอง ปี ไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้มีลูก ไม่ได้ทำในสิ่งที่ฝัน
แล้วป้าแป้งมีบทบาทยังไงกับเรื่องที่เบลชีวิตดีขึ้น
โชคบอกต่อว่าน้าแป้งรักผมมาก เธอพยายามหาวิธีให้ผมได้ใช้ชีวิตที่ควรจะมี โดยการหาตัวแทนที่จะให้ผมได้ใช้ชีวิตผ่าน เธอเลือกเด็กๆที่เป็นลูกของคนที่ทำร้ายผม แล้วใช้เวทมนต์ให้ผมสามารถอาศัยอยู่ในตัวเด็กคนนั้น เธอหาคนเช่าห้องที่ผมตาย เพื่อให้ผมได้เข้าไปในตัวเจ้าของ วิญญาณจะค่อยๆสลับกันจนกว่าผมจะได้เป็นเจ้าของร่างนั้นเต็มที่
หยุดก่อน แปลว่า เบลกำลังถูกแย่งร่าง ชีวิตที่ดีขึ้นคือการที่โชคเข้ามาใช้ชีวิตแทนเบล
ใช่ค่ะ โชคยอมรับ เขาบอกว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเธอ คือผมที่เข้ามาใช้ชีวิตแทนเธอ ได้เจอแฟนใหม่ ได้ทุนการศึกษา ได้งานดีๆ เพราะนี่คือชีวิตที่ผมควรจะมี ชีวิตที่พ่อเธอขโมยไปจากผม แต่การทำแบบนี้ เธอจะเสียชีวิต เธอจะแก่ลงอย่างรวดเร็ว จนกว่าจะตาย แล้วผมจะได้ใช้ร่างเธอใช้ชีวิตต่อ
โหดมาก แล้วเบลตอบโชคว่าไง
เบลบอกโชคว่า พี่โชค เบลเข้าใจว่าพี่เวิร์กโกรธพ่อเบล เบลขอโทษแทนพ่อจริงๆ แต่เบลไม่ได้ทำอะไรผิด เบลไม่ควรต้องตายเพื่อแก้แค้นใครที่เบลไม่ได้ทำร้าย โชคมองหน้าเบลนานแล้วน้ำตาไหล เขาบอกว่า ผมก็รู้ เธอไม่มีความผิด แต่นี่เป็นวิธีเดียวที่ผมจะได้ใช้ชีวิตที่ควรจะมี
แล้วมีทางออกไหม โชคยังอยากแก้แค้นอยู่เหรอ
เบลถามโชคว่า ถ้าเบลไม่ยอมให้พี่ใช้ร่างเบล แล้วพี่จะทำยังไง โชคตอบว่า ผมคงต้องฆ่าเธอ เหมือนที่พ่อเธอฆ่าผม แต่ผมไม่อยากทำ เธอเป็นเด็กดี เบลเลยเสนอข้อตกลงใหม่ค่ะ เบลบอกโชคว่า พี่โชค ถ้าเบลช่วยหาทางให้พี่ได้ใช้ชีวิตแบบปกติได้ โดยไม่ต้องใช้ร่างใคร พี่จะยอมไปลู่ฆ่าเขาได้ไหม
แล้วโชคตอบยังไง
โชคส่ายหน้า ไม่ได้หรอก ผมเป็นผีแล้ว ไม่มีทางกลับมามีชีวิตอีกครั้ง วิธีเดียวคือการใช้ร่างคนอื่น แต่แล้วเบลก็นึกถึงสิ่งหนึ่งออกค่ะ เบลบอกโชคว่า พี่โชค ถ้าเบลหาคนที่สมควรได้รับการลงโทษมาให้พี่ใช้ร่างแทนเบล พี่จะพอใจไหม
คนที่สมควรได้รับการลงโทษ เบลหมายถึงใคร
เบลหมายถึงป้าแป้งค่ะ เพราะที่จริงแล้วป้าแป้งก็ทำผิดไม่น้อย เธอพยายามฆ่าคนบริสุทธิ์หลายคน เพื่อให้โชคได้ใช้ชีวิต โชคฟังแล้วก็สนใจ เขาถามว่า เธอจะทำยังไง เบลเล่าแผนให้โชคฟัง เบลจะแกล้งทำเป็นยอมให้พี่ใช้ร่าง แต่จริงๆ เบลจะหาทางทำให้ป้าแป้ง มาอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเบล แล้วให้พี่เลือกว่าจะใช้ร่างใคร
แผนนี้ซับซ้อนนะ และโชคตกลงไหม
โชคคิดนานแล้วตกลง เขาบอกว่า ถ้าเธอทำได้ ผมยอม หลังจากนั้นโชคก็หายไปค่ะ เบลกลับเข้าห้องและคิดแผนต่อ
แล้วคิดแผนอะไรออก
เบลโทรไปหาป้าแป้งเล็กรู้ว่า ป้าครับ เมื่อคืนเบลฝันเห็นผู้ชายหนุ่มๆ มาบอกว่าเขาคือโชค เขาบอกว่าอยากให้เบลไปหาป้า แล้วช่วยเขาเรื่องหนึ่งป้าแป้งตื่นเต้นมาก เธอถามรีบๆว่า โชคบอกอะไรบ้างลูก เขาเป็นไงบ้าง
ป้าแป้งเชื่อเลยเหรอ
ซื้อทันทีค่ะ คงเพราะมีแต่เรื่องโชคอยู่ในหัว เบลเลยโกหกป้าแป้งบอกว่า โชคบอกว่าเขาต้องการร่างใหม่ เพื่อแก้แค้น แต่เขาอยากใช้ร่างของผู้หญิงที่รักเขามากที่สุด เพื่อที่จะได้มีพลังในการแก้แค้นได้มากขึ้น เขาบอกว่าป้าแป้งรักเขามากที่สุด ถ้าป้าให้เขาใช้ร่างป้า เขาจะสามารถแก้แค้นคนที่ฆ่าเขาได้สำเร็จ
ป้าแป้งเชื่อเรื่องนี้ด้วยเหรอ
เชื่อค่ะ เพราะป้าแป้งมันโชคมาก เธออยากให้โชคได้แก้แค้นสำเร็จ เธอเลยตกลงให้เบลจัดการ เบลนัดให้ป้าแป้งมาที่ห้อง สามศูนย์สี่ ตอนตีสาม คืนนั้นเพื่อทำพิธีให้ร่างกับโชค
แล้วป้าแป้งมาจริงเหรอ
มาค่ะ ตอนตีสองสี่ห้าป้าแป้งมาที่หน้าประตูห้องเบล พอตีสามตรง เบลก็เปิดประตูให้ป้าแป้งเข้ามาป้าแป้งถือเทียนไขมากับของใช้ในพิธีด้วย เธอตื่นเต้นมาก ถามเบลว่า โชคมาแล้วยังลูก เขาอยู่ไหน เบลชี้ไปยังมุมห้องที่เงามืด อยู่ตรงนั้นค่ะป้า
ป้าแป้งเห็นโชคไหม
เห็นค่ะ ป้าแป้งร้องไห้เลย วิ่งไปหาโชค โชคลูก ป้าคิดถึงมาก ป้ายอมให้หลานใช้ร่างป้าเลย ป้าจะทำทุกอย่างเพื่อลูก โชคมองป้าแป้งด้วยสายตาที่เบลอ่านไม่ออก เขายิ้มแบบเศร้าๆ แล้วบอกว่าน้าแป้ง ขอบคุณที่รักผมมาก แต่สิ่งที่น้าทำเพื่อผมมันผิด น้าฆ่าคนบริสุทธิ์หลายคนแล้ว คนเช่าห้องก่อนหน้าเบล มีห้าคน ทุกคนตายเพราะน้าแป้ง น้าใช้เวทมนต์ให้ผมดูดพลังชีวิตเขาไปจนเขาตาย น้าคิดว่าน้าทำเพื่อผม แต่จริงๆแล้ว น้าฆ่าคนบริสุทธิ์เพื่อแก้แค้นให้คนตาย ทำให้ผมมีบาปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ป้าแป้งหน้าซีดลง โชค ลูก ป้าไม่ได้เจตนาให้เขาตาย ป้าแค่อยากให้ลูกได้ใช้ชีวิต แล้วจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
โชคเดินไปใกล้ป้าแป้ง น้าแป้ง ผมจะใช้ร่างน้าแป้ง แต่ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อไปทำบุญให้คนที่ตายเพราะน้า แล้วไปหลุกข้างเขา ป้าแป้งตกใจ อะไรนะโชค ลูกจะไม่แก้แค้นหรอ แล้วจะไปไหน ผมโกรธพ่อเบลมามาก แต่พ่อเบลก็ตายแล้ว การแก้แค้นมันมีจุดสิ้นสุด ถ้าผมแค่เบล แล้วลูกของเบลจะแก้แค้นผมต่อ ผมอยากไปหาพ่อของผมแล้ว อยากพักผ่อนแล้ว
โอ้ โชคตัดสินใจไปหลูกข้างเขาเอง แล้วป้าแป้งยอมไหม
ป้าแป้งร้องไห้หนัก ถ้าไม่อยากให้โชคไป แต่เมื่อโชคอธิบายว่า การอยู่ต่อจะทำให้เขาต้องมีบาปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และต้องทำร้ายคนบริสุทธิ์ ป้าแป้งตู้ยอมให้โชคใช้ร่างเธอเพื่อไปทำบุญ แล้วไปหลุกข้างเขา ตอนนั้นเบลได้เห็นฉากที่น่ากลัวมากค่ะ โชคเดินใกล้ป้าแป้ง แล้วหายเข้าไปในตัวป้าแป้ง ป้าแป้งชักกระตุก แล้วล้มลงไปที่พื้น
แล้วป้าแป้งเป็นไง
ป้าแป้งนิ่งไปประมาณห้านาที แล้วลุกขึ้นมา แต่สายตาเปลี่ยนไปเป็นสายตาของโชค เป็นสายตาของผู้ชาย แต่อยู่ในร่างของผู้หญิง โชค ที่อยู่ในร่างป้าแป้งมองมาที่เบล แล้วยิ้มว่า ขอบคุณเบล ที่ช่วยให้ผมได้ทำสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเขาก็เดินออกไปจากห้อง
หายไปเลยเหรอ แล้วเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
เบลตามออกไปดูค่ะ เห็นโชค ที่อยู่ในร่างป้าแป้ง เดินไปลิฟต์แล้วลงไป
ตำรวจเจอป้าแป้งไหม
เจอค่ะ แต่เจอในสภาพที่แปลกมาก ตำรวจโทรมาบอกว่า เจอป้าแป้งนั่งสมาธิอยู่ที่วัด ห่างจากอพาร์ตเมนต์ประมาณ สิบ กิโลเมตร ป้าแป้งไม่รู้สึกตัว ไม่รู้จักใคร พูดแต่ว่า ฉันต้องทำบุญให้คนที่ตาย ฉันต้องขออภัย พอเอาไปรพบแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นภาวะจิตหลุดลอย คล้ายๆบ้า
ป้าแป้งบ้าแล้วเหรอ แล้วโชคล่ะ
เบลไม่เห็นโชคอีกเลยค่ะ แต่เบลรู้ว่าเขาไปแล้ว เพราะชีวิตของเบลกลับมาเป็นปกติ งานพาร์ทไทม์เลิกจ้าง พี่นิวก็บอกเลิกกับเบล ทุนการศึกษาถูกยกเลิกด้วย ทุกอย่างกลับเป็นเหมือนก่อนที่เบลจะมาอยู่ที่นี่
แล้วเบลอยู่ห้องนั้นต่อเหรอ
อยู่ค่ะ เพราะตอนนี้เบลรู้แล้วว่าห้องนี้ไม่มีอะไรน่ากลัว ที่น่ากลัวคือความโลภของคน ที่พ่อเบลโลภจนฆ่าเพื่อน และความรักที่ผิดที่ป้าแป้งรักโชคจนยอมฆ่าคนอื่น ตอนนี้โชคไปแล้ว ห้องก็เงียบสงบ เบลเลยอยู่ต่อ
แล้วเรื่องราวนี้จบแล้วเหรอ ไม่มีอะไรตามมาอีกไหม
ยังมีค่ะ เมื่อสามวันก่อนเบลได้รับโทรศัพท์จากคนที่แปลกหน้า เป็นผู้หญิงร้องไห้บอกว่า เธอใช่เบลที่อยู่ห้อง สามศูนย์สี่ ใช่ไหม ฉันได้เลขนี้จากโชคในฝัน เขาฝากให้บอกเธอว่าขอบคุณที่ให้เขาได้จากไปอย่างสงบ เขาไปหาพ่อแม่เขาแล้ว แล้วก็ขอโทษที่ทำร้ายเธอ เบลถามว่าเธอเป็นใครเหรอคะ เธอบอกว่าฉันเป็นแฟนคนแรกของโชค คนที่เขาจะแต่งงานด้วย ก่อนที่พ่อเธอจะฆ่าเขา
โชคมีแฟนด้วยเหรอ
มีค่ะ เธอชื่อนิ้ง รอโชคมา ยี่สิบสอง ปี ไม่เคยแต่งงานกับใครเลย เพราะยังรักโชคอยู่ นิ้งบอกเบลว่า โชคเขาปรากฏตัวให้ฉันเห็น เขาดูดีใจมาก เขาบอกว่าในที่สุดเขาก็ได้ไปของเขาแล้ว แล้วก็ได้เจอพ่อแม่ของเขาแล้ว เขาฝากให้ฉันบอกเธอว่า ขอบคุณที่มีน้ำใจที่ไม่เอาแต่คิดถึงตัวเองเหมือนคนอื่นๆ แต่คิดถึงสิ่งที่ถูกต้อง และเขาขอโทษที่ดูดเอาพลังชีวิตเธอไป ชดใช้ให้เธอนี่ นิ้งเอาซองมาให้เบล
ซองนั้นมีอะไรอะ
ในซองมีเงิน ห้าแสน บาท กับจดหมายที่โชคเขียนค่ะ จดหมายเขียนว่า เบล น้อง ขอโทษที่ทำร้ายน้อง และขอบคุณที่ช่วยให้พี่ได้หลุดจากความโกรธแค้น เงินนี้เป็นส่วนหนึ่งของเงินที่พ่อน้องขโมยไปจากพี่ พี่อยากให้น้องใช้ให้เป็นประโยชน์เพื่อชดเชยในสิ่งที่พี่ทำ ขอให้น้องมีความสุขในชีวิต พี่จะไม่กลับมาแล้ว โชค
ว้าว โชคให้เงินชดใช้ด้วย แล้วเบลใช้เงินนั้นยังไง
เบลใช้เงินส่วนหนึ่งเก็บไว้เรียนต่ออีกส่วนนำไปทำบุญที่วัดให้กับคนที่ตายในห้องนี้ทั้งห้าคน และส่วนที่เหลือนำไปให้ครอบครัวของคนที่ตายเหล่านั้นค่ะ ตอนนี้เบลรู้สึกโล่งใจมากชีวิตกลับมาเป็นปกติไม่มีเหตุการณ์แปลกๆอีกแล้ว
เป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและซึ้งใจมาก แล้วป้าแป้งเป็นไงบ้างตอนนี้
ป้าแป้งยังอยู่ในโรงพยาบาลส่วนจิตเวชค่ะ เธอจำอะไรไม่ได้เลยแต่จะนั่งสวดมนต์ทั้งวัน พอใครถามเรื่องโชคเธอจะร้องไห้ คุณหมอบอกว่าจิตใจเธอแตกหักไม่สามารถยอมรับความจริงที่ว่าโชคไปแล้วได้
เบลไปเยี่ยมป้าแป้งเป็นครั้งคราว แต่เธอไม่รู้จักเบลแล้ว
ส่วนเบลล่ะ ได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้บ้าง
เบลได้เรียนรู้ว่าความโลภและความแค้นนั้นน่ากลัวมากกว่าผีหลอกอีก การที่พ่อเบลโลภเงินจนฆ่าเพื่อน และความรักของป้าแป้งที่ผิดผิดจนยอมฆ่าคนบริสุทธิ์ทำให้เบลเข้าใจว่าคนเราต้องระวังจิตใจตัวเองมากกว่าระวังผี เพราะสิ่งน่ากลัวที่สุดคือใจของคนที่ชั่วร้าย และเบลก็ซาบซึ้งกับความเมตตาของโชค ที่แม้จะถูกฆ่าอย่างแสนสะใจ แต่เขากลับเลือกการให้อภัยแทนที่จะแก้แค้นไปเรื่อยๆ
ขอบคุณน้องเบลมากครับสำหรับเรื่องเล่าที่ทั้งน่ากลัวและให้ข้อคิด
ขอบคุณพี่มอดอที่ให้โอกาสเบลเล่าเรื่องนี้ค่ะ เบลอยากให้คนฟังได้ระวังจิตใจตัวเอง อย่าโลภจนทำร้ายคนอื่น และอย่ารักใครมากจนทำพิษกับคนบริสุทธิ์
คำพูดที่ดีมากครับ และผมเชื่อว่าคนฟังของเราได้บทเรียนจากเรื่องราวนี้
ท่านผู้ฟังทุกคน เรื่องราวของน้องเบลวันนี้ สอนให้เรารู้ว่า บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ผีหรือสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่เป็นจิตใจมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความโลภ ความแค้น และความรักที่ผิด เรื่องราวนี้ยังบอกเราด้วยว่า การให้อภัยและการยอมรับความจริงนั้นสำคัญกว่าการแก้แค้น โชคเลือกที่จะยอมรับและไปต่อ แทนที่จะติดอยู่กับความแค้นไปตลอดกาล ขอฝากคำเตือนใจให้ทุกคน ระวังจิตใจของตนเอง อย่าให้ความโลภหรือความรักที่บิดเบือนนำพาเราไปสู่การทำผิด เพราะสุดท้ายแล้วเราเองก็จะต้องรับผลกรรมของการกระทำนั้น และขอให้จำไว้ว่าทุกปัญหามีทางออก ถ้าเราเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง แทนที่จะใช้วิธีการที่ผิด วันนี้ขอบคุณน้องเบล และขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตามรับฟังมอดอเล่าเรื่องผี แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า กับเรื่องราวสยองขวัญที่จะทำให้คุณต้องคิดต่อไปอีกนาน สำหรับท่านใดที่มีเรื่องเล่าน่าขนลุกมาแบ่งปัน สามารถโทรมาหาเราได้นะครับ ขอให้ทุกคนระวังตัวเขาก็แล้วกัน สวัสดีครับ